นอนรอกินข้าว ให้เด็กนอนรอกินข้าวค่ะ ข้าวคลุกปลาทูค่ะ มาแล้ว แก๊งแมวเหมียว แก๊งแมวเหมียวรอกินข้าว แก๊งแมวเหมียวรอกินข้าว พี่เลี้ยงเด็กคือน้องจ้ม จ้มคือพี่เลี้ยงเด็ก เด็กๆรอกินข้าว ทุกๆเช้าจะรอกินข้าว เมียว รอกินข้าว หนูหิวข้าวแล้วแม่ดาทำอะไรอยู่ หนูหิวข้าวแล้ว หิวข้าวแล้ว แม่ดาทำอะไรอยู่ ไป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  กินข้าวแล้วค่ะ ออกมา ออกมา มาเร็ว ดำ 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 ออกมาเร็ว เร็ว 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 ดำ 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 ออกมาเร็ว มาเร็ว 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 ออกมา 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 มาเร็ว เร็ว มาเร็ว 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 มา ออกมา ออกมา มา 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 หิวข้าวแล้วค่ะ หนูหิวข้าวแล้วค่ะแม่ดา แม่ดา หนูหิวข้าวแล้ว